ครับปู่ครับ ปู่กรเนาะ
เริ่ม ก่อน
โอ้ปู่อยู่ที่ไหนครับผม
ทีนี้อยู่สุวรรณภูมิ
อยู่สุวรรณภูมิ101เหรอครับปู่
สุวรรณภูมิ101
โอ้ครับผม ปู่กรนะครับ เป็นยังไงครับปู่เป็น เลขสูตรหรือว่าเลขนิมิตหรือครับหรือว่าเลขนั่งเอาอย่างนี้ครับปู่ครับ
เลขสูตรนี่แหละ
เลขสูตรงวดที่แล้วเข้าไหมครับปู่ครับ
เข้าดิ20
ฮะ
2 20
20มันออก06นะปู่
งวดเมื่อกี้นี้ไม่เข้า
อ๋อครับ
งวดเมื่อกี้นี้ไม่เข้า
ครับ เป็นสูตรคำนวณใช่ไหมครับปู่ครับ
คำนวณ
คำนวณนี่หลายหางไหมครับปู่
เอาตอนนี้ไม่เอาเยอะแล้วเอาประมาณ2 หางก็พอ
สองหางพอโอ้
ถูกก็ถูกไม่ถูกก็แล้วไป
ครับผม ตอนนี้กำลังสร้างอะไรครับที่วัดเราครับปู่ครับ
สร้างศาลาเดี๋ยวจะส่งรูปให้ไปดูศาลา
โอ้ตอนนี้ปู่กำลังสร้างศาลา
เพิ่งตั้งโครงขึ้นมา
เพิ่งตั้งโครงขึ้นมา ครับก็เลยอยากจะแบ่งปันแนวทางบอกบุญ FC เนาะปู่เนาะ
ใช่หาทางเลยหาทางช่วยชาวบ้านเขาเลย
ครับผมจะได้มาร่วมสร้างด้วยนะปู่เนาะ
ใช่ใช่
ครับ ปู่นิมิตบ้างไหมครับผมนิมิตฝันบ้างไหมครับนอกจากสูตรแล้วครับผม
ก็นิมิตอยู่
ครับปู่นิมิตว่ายังไงครับผม
มันไม่ใช่นิมิตมันเป็นฝัน
เป็นฝันเลยใช่ไหมครับปู่ครับ ฝันว่ายังไงครับปู่ครับ
ฝันว่าได้ตีฆ้อง
ฝันว่าได้ตีฆ้อง จะตีเป็นตัวไหนแล้วครับปู่
50นะสิ
50มันตรงกับเลขสูตรปู่ไหม
50กับ50กับ80นะ ถ้าตีในความฝัน
ครับ ถ้าตีในความฝันก็คือ50กับ80
ก็เลขสูตรเนี่ย มันมา5งวดนี้
วันนี้ติด5ใช่ไหมครับปู่
วิ่ง5นี่วิ่ง5ล่าง
วิ่ง5ล่าง เดี๋ยวนะครับปู่
บน มันจะเป็น4บนเนี่ย
ล่างก็คือ
5
บนวิ่ง4ใช่ไหมครับปู่
ใช่
ครับบนวิ่ง4ล่างวิ่งอะไรครับผม
ต้องวิ่ง5
ล่างวิ่ง5ครับมีจับคู่ไหมครับปู่ครับ
มีอยู่
ครับมี
ตอนนี้เอา แบบเดินทางเที่ยว
ครับ พร้อมแล้วครับปู่
50 50นะ
ล่างใช่ไหมครับปู่
50
ล่าง50
บนเนี่ย49เนี่ย
บนอะไรนะครับ
บน49 94เนี่ย
บน 4 49
เอาเป็น94ก็แล้วกัน
ครับผม94 49 94เนาะ
แล้วก็14
14 3 ตัวมีไหมครับปู่
ก็ นี่
ครับ
เอา694
694คือชุด3ตัว
นี่แหละ64นะตัวหนึ่งนะ
ครับผม
ไม่ใช่
ฮะ
69ตัวหนึ่ง69
69 อันนี้เป็นบนอันเป็นบนใช่ไหมปู่
มันจะมี เป็นบน
ครับผม
94 14แล้วก็69 3 3คู่นี่
ครับ
บน
ส่วนล่างนี่หางเดียว
หางเดียว50
หางเดียว50ปู่กรนะครับ
แต่ก็ไม่ได้ฟันธง แบบ 100% แต่ว่า ถ้าใครอยาก บนล่างก็ได้นะ
ครับผม
ตามของมันก็ว่าเลขล่างเลขบนนะแต่ว่า อย่าไปมั่นใจขนาดนั้นมันอาจจะลงล่างขึ้นบนก็ได้นะ
ครับ
นี่แหละเลขบนมี3คู่นี่แหละ
สามคู่
เลขล่างก็มี50ตัวเดียวนี่แหละ
มีไม่หลายหางนะปู่เนาะ
แค่นี้แหละ
ครับก็มีไม่หลายหางนะครับผม ส่วนเลขนิมิตฝันนี่50กับ80ใช่ไหมครับปู่
ใช่50กับ80นั่นแหละ
โอ้เลขฝันคือ50กับ80นะครับอันนี้เป็นสูตรคำนวณสูตรคำนวณนี้เดินดีไหมครับปู่ครับ
งวดนี้งวดแรกนะเนี่ย งวดแรก
เอ้าทำไมถือว่างวดแรกปู่เพิ่งทำเหรอครับหรือว่าไงครับ
งวดมันงวดที่เมื่อกี้นี่มันไม่เข้าใช่ไหม
ครับ
แต่คนเมื่อกี้มันไม่เข้าแต่มันมาเข้าเลข06เมื่อกี้เนี่ย มันออก06เมื่อกี้เนี่ย ที่มันผ่านมาน่ะ
06เมื่อกี้ปู่เข้าไหมครับ
มันเข้าเลขวิ่ง
วิ่ง
มันเข้าเลข6ไง
อ๋อวิ่ง6เข้าตัวเลขวิ่ง
มันเข้าเลข6ไง
ครับ
ก็เลยงวดนี้มันมาได้5ไง
ครับ หลุดบ่อยไหมครับปู่สูตรเรานี่หลุดบ่อยไหมครับผม
งวดเมื่อกี้ก็มา5งวดแล้วมันจะเข้างวดที่6มันก็เลยมาเข้าเลยเมื่อกี้นี่
อ๋อเข้ามาแล้วเนี่ย5งวดเพิ่งหลุดงวดเดียวใช่ไหมครับผม
ที่นี่แหละ
5งวดหลุด1งวดโอ้ยถือว่าเดินดีอยู่นะครับปู่ ครับ
ลองดูงวดนี้ จะเป็นยังไง
ปู่กรสุวรรณภูมิ
แต่มันก็ต รงเซียนเขาหลายคนอยู่นะ
โอ้ตรงกันหลายเซียนใช่ไหมครับ ก็มันสูตรใกล้ๆเคียงกันเนาะปู่เนาะบางทีมันก็ตรงกันบ้างนะครับเนาะ
ไอ้50เนี่ย
ครับ
509414เนี่ย คล้ายๆกันหมดเลย
อืม ใช่ใช่ครับผม หลักเก้านี่รู้สึกว่าจะมาเยอะเหมือนกันนะงวดนี้ปู่
หลักเก้ากับพวก6393ไป73อย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
เห็นหลายเจ้าอยู่
ครับเห็นหลายอาจารย์ก็เป็นสูตรก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะปู่เนาะเป็นสูตรคำนวณนะครับ
ไม่ นี่กันเท่าไหร่
ครับ5 งวดหลุด1 งวดถือว่าเดินดีอยู่นะครับปู่เพิ่งหลุดงวดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
จ้ะเรียกว่าวันอังคารใช่ไหม
ครับผมวันอังคารครับปู่ครับ
เรียกวันอังคาร
ครับ จะมีโค้งสุดท้ายไหมครับปู่ครับ
ไม่มีตัวเดียวนี่แหละ
คือไม่มีโค้งสุดท้ายเลยใช่ไหมเอาตัวเดียวนี่
เอาตัวเดียวเลย
เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเลยเนาะปู่เนาะ
ถ้าจะย้ำก็ดู รอฝันก่อน
ครับ
มันจะฝันดีไหมอย่างนี้นะ
โอ้ครับ ต้องรอดูก่อนนะครับผม ก็คือถือว่า ทางช่องเพิ่งจะได้กลับมาทำปู่เนาะกลับมาทำคลิปปู่นะฮะงวดที่แล้วก็ถือว่าหลุดเนาะปู่เนาะ ครับงวดนี้เอาใหม่นะครับผม
ไม่
เริ่มนับหนึ่งใหม่เนาะปู่เนาะ ครับผม ก็เป็นแนวทางนะปู่ตอนนี้ปู่ก็อยากจะสร้างนะครับอยากจะสร้างกุฏินะครับผม
ศาลานะ
สร้างศาลาใช่ไหมครับปู่
ศาลาหลังใหญ่เลย
ศาลาหลังใหญ่เลย
ขึ้นเป็นโครงขึ้น
ครับที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะปู่เนาะ ครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ตัวกันอ่านเด้อ
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณหลวงปู่นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม ครับ
ส่งมัน
สาธุครับปู่ครับ เดี๋ยวลูกจะไปย้ำอีกรอบนึงนะครับปู่ ครับผมพี่ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะฮะแนวทางของปู่กรนะครับ ก็ไม่ได้เจอท่านนานนะครับผม5 งวดหลุด1 งวดนะครับแนวทางของปู่เนาะก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันครับ นี่นะครับ FC ครับผมปู่กรนะครับ5 งวดหลุด1 งวดนะครับผมก็ถือว่าเดินดีอยู่นะ FC นะก็ลองดูใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ บนวิ่ง4ล่างวิ่ง5นะครับล่างมีเม็ดเดียวนะครับ ส่วนบนนี่จะมี49 94 69 14แล้วก็3ตัวคือ694นะครับ นี่นะครับ เอายังไงคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นสายด่วนนะครับของปู่กรนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ